ดึงเอาดึงเอาเลย ส่วนขึ้นส่วนขึ้นฮะ มือส่วนขึ้นส่วนขึ้นเลยทุกคนเอาเอาง่าย โอ้ของอีแม่ก็ได้หลายเติบ
โอ้
เนาะ
เป็นงะ
งามขนาดนี้ทุกคนเจียวอุ้มถุ่ม เอา อืมพอกันอย่างหลายหลาย สบายดีตอนสวยๆทุกคน จนสิเพศแล้วจังพากันอัน ถือสวิงถือกระตาสิพากันไปหา เอาเท้าสิไปหากินเลยจะสิได้อีหยังแหละ
ผู้ดีครับ
เด็กหน่อยสองคนก็มานํพู้น เท่าไปก็เสานิ้ว จะพวกเพิ่นสิย่างไปหอดใช้แล้วเพิ่นว่าสิไปเล่นน้ำห้วยเสือกนี่พุ่นแหละว่าสิข้ามทางห้วยเสือกพู้นไปหากินทางพุ่นนะ
โป่งจนมัน
ถ้าสิได้สิมันหยังแหละไปกันหลายคนอยู่พวกแม่แล้วก็พวก ป้าน้าสาวนี่ ลูกชายก็ไปนำ
โอ้ยไฟเก้าหันลบแล้วเทื่อนึง
ลมแถวนี้ไม่ได้ขี้หินเจ็บเลยเด้อ
เจ๊เจ๊วันหรือพันกระปูด
เหมือนเด็กน้อยสองคนเพิ่นก็ย่างได้ใกล้เติบ ยังบ่ทันลงหอดหวยอยู่
งามได้ไหม
ไปย้ำได้เลย โอ้ ไปเสี่ยวเพิ่นเลยนี่เพิ่นว่าเสี่ยวเพิ่นเลยนี่ มีเสี่ยวตั้งแต่น้อย เคยสิเล่นน้ำโว้ยหนาวบ่หนาว ไปหัวทางลงหวยเลย
เออบ่เป็นหยังก็ลงโลดให้สิหามพวกเจ้าลง เฮ้ยจังหวะ ที่เราหัวซักลงอย่าเล่นนะไฟจะบ่ได้แห้งพวกนิ้วนะฮะ แต่มันนิ้วก็คิดได้ พอไฟลบเหลือทั่วนี่ เฮ้ยแล้วนะเฮ้ยแล้ว กูซอยซอยไปดิ เฮ้ยแล้วลูก
ทางลงก็มีแต่ไปต่อ
ยัง มาพูดเอาหินผมอีกเลยสบาย พูดเอาบดว่า
มาหอดบุ่งเลย บุ่งตัวนี้บ่แม่นเนี่ย น้ำบกเบิดเลย
อันเลยจังหวะ
เรื่องครับผมเป็น
เออมันบกแห้งเติบเนาะ เออสอนคืออายุสอนฮะ
อ้าว
เอาบ่เห็นมาลูกเอ้ย
อยากบ้าเห็น
เออสอนลงเบิ่ง เป็นแต่ป้าบ่
เลือดนี่ โซนตักขึ้นมาจะสิ
อีหยังบืดบืด
ตักกระโดดโน
กุ้งเด้อซะ มีอยู่บ่กุ้ง
ฉันได้ยิน
เออสิดสิดอยู่ห่มคอยสินั่งเก็บก็เล็กน้อย เดี๋ยวขึ้นไปสิดอยู่ห่ม
น้องก็ไม่แห้งยังเนาะ ไปแข่งน้องตัวนั้นแหละ
ไปแข่งหน่อยเนี่ยน้องน้องก็มันหน่อย ใส่ค่ะ
ใส่เลยโละสวิงเบิด
ใช่แล้วแล้วมันหลอดเบิด
มันโละสวิงเบิดโอ้
มีจะเป็นกับเต่าสวิงมันห่างพลึก
เออ
มันห่างโผดด้วยสวิงตัวนี้
ก็สวิงสูน้ำลุง
มาน้องตัวนี้อีกมีหอยไหมน้องนี่ โอ้น้องนี่มีหอย
ลาลาฮักไว้มาลาสกิลเอาเดี๋ยวจะฟัดเอา
อ้าวมีหอดเท้ามันมีแต่หอยด้วยน้อง ทั้งหอยทั้งเท้าไม่ใช่ฮักใหม่ให้แม่กิ่วก็
อย่าพามาซอนซอนพุ่นโล โอ้นะสิสอนเอาอีดัง
สลา
สาลายพอดสาลายผู้เพิ่นลงเก็บหอย
เอาอยู่กันไป
ลงเหลือกเบิ่งเท้า
มันทะเลสอน เออหาอยู่ต้องก็หาลูกหาลูก
นี่มันก็ท่านพอย
ร้าน
กินเลย
ร้านก็หาเป็น
หาอยู่สูง
หาอยู่ต้องก็หาหา
ผู้ใดมันเจาะมันมันดันดึงแขนสูงมันขึ้นเลยแค่
นั่นพ่อมันหาเป็น
มีอีบ่แม่เฒ่ากันเลย
ขนาดที่โคตรมันจะยังคาแข็งมาสิ ท่านเห็ดให้เป็นยะเออ มันเห็ดให้ยะอัน
แม่แล้วคอยกิ่วเอาเท้าอ่อนเลย แต่บ่ได้จักปัดนะอันนี้ คอยกิ่วเอาแบบนี้เลยทุกคนมันบ่ลายนะมันบ่งาม
โนไล
อย่างเดียวนี่มันก็อยากดับเลยบ่คือตะกี้
หัวกบในแม่เลยไป
ครัวแนวไหนครัวบ่เป็น
หัวน้ำป่าอันนั้นเขาขู่อะ
บ่
เสียมสวกไปแล้วเนาะ
ครัวบ่เป็น
แล้วเขาว่าสวกกูปี ใส่เอาเนาะตัวใดเท้า
เอาแล้วจังหวะ
เอาบ่เป็นเด้อ ไปกินดอกข่อยก็เอาบ่เป็น เอา เอาเป็นแล้วก็เอา
เพิ่นบอกไปน้องแต่มันหลายบ่ จะไปจะไปถือน้ำมาบ่ใช่ของกัน
เอามาสักอะไร หอย
กระทุงยางคือบ่ใส่ถุงยางแม่เฒ่า
ไม่ได้ใส่ถุงกูเอาไปตองเหรอ ที่หอยอยู่แถว
บอกแม่ว่าสวดผมกบมันเป็นหูเป็นโป่งบ่
เออสวกไปแล้วก็ นี่ไปสวกมันก็
บ่เคยสวดจะเถื่อนะ
ที่ได้เข้ามาสวง พัดอีจอกนี่
เอ๊ะเขียดนะเขียดเขียดเขียด นะ
นี่ละมาสวกเบิ้ง
ได้ใช่ทุกคนได้เขียดตัวหนึ่งใช่
เที่ยวก่อน
นี่คอนเหรอบ่
เออมันสวกเบิ้งที่ มันก็ยังอยู่แถว
จะบอกกบเขาเผือกนะ นี่มาน้องตัวดีน้องตัวดีน้องเท่าโดยเฉพาะ นี่ดิไม่เท่าไหร่แล้วแหกมึง
ไปมันก็ยังอ่ะ
มันสิมีบ่กุ้งจริง มันห่างเนาะข่อยว่า ข่อยว่าสวิงมันห่างโพด อย่าเล่นอย่าเล่นเจ้าในเคลียร์น้ำใช่กันอย่าเล่นเอาเท้าบ่ถือก็ได้ หยิบเอาเท้าแล้วก็เมื่อ พูดดิ เอาบ่ได้ลงได้ให้แต่ผู้เฒ่าเพิ่นลง ลงก็เอา เอาบ่เป็น อันดิ เพิ่นกิ้วเอาแต่แม่ยังแต่ละมาอยู่แต่น้องแต่ละน้องสิละงามเนาะ
ให้พ่อบอกไปอีกเนาะ
มานะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป อึดยังเท่าน้องนี่ มีแต่งามงาม เออ งามเนาะมันเอาง่ายเนาะเถอะดึงเอาดึงเอาเลย ส่วนขึ้นส่วนขึ้นฮะ มือส่วนขึ้นส่วนขึ้นเลยทุกคนเอาเอาง่าย มันหลายโอ้แนวนี้เอาเท่าไรก็ได้เนาะ
อืม เอาไปละคนนี้ละลายโอ้ยสิได้บ่มีเพื่องอันนั้นเนาะ
เครื่องประคบ
มีแต่บ่เครือแล้วบ่มีบ่
แม่นเบิดทุกคน เดี๋ยวขึ้นไป สิได้แต่สอบบ่ได้ลงน้ำนะ เนื่องจากว่า เจ็บเล็บตีนซักบ่ได้ลง มันไข่อยู่นี่ไปลงไปถึงกี่ต้มก็บ่ดีแล้ว เฮงห่มน้อง ขนาดยามนี้ยังซัก มันก็มันสิซักหันซักย้อนเข้าไปค้นดินเลยทุกคนค้นดินทรายมันดินทรายมันเขา มันก็เลยแหงไข่มัน นี่ผู้คนขึ้นมาเลย
ซาลา
โอ้ได้
สาลายสาลายนี่สาลาย
มันคือ
มันคือสาลายเลยนี่
เขาจิน มันเขามันเบื่อเขาเป็นภาระแบบนี้นี่
เขียวงามขนาดนั้น
มามันแล้วเท้า
เอา
จะใช้กู
อืมมันหักเอาหยาคือว่า
คันควายบ่พาหันเป็ดเงา
อืม
อืม
นี่คือไง
เขียวงามปานนี้แหละ
เออ นี่เด้หอยใหญ่ก็ได้
บ่ได้ละโอ้ ใหญ่อีหลีเหรอ
ตะกี้สิว่ายังน้องพนวดต้องมาเอาเนาะ
ตะกี้เขาขนาดได้ออก
ดับนะพวกคู่นี่เลย
อืม ดาวเด็กพวกกูนี่แหละเหรอ
ก็มี
โอ้
มือละเครื่องกระตากของเนาะ
คันว่าลูกมันซ้ำปตีนปตานนี่
อืม
เอาเบิด
ก็บ่พอเอาก็เห็นแล้วก็เอาบด
ไปทุกคน เอาเพาะอะไรกับเมื่อบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หัวเพิ่นแหละชาเล็กหน่อยเพิ่นอาบน้ำ เล็กหน่อยเพิ่นสิอาบน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หัวเพิ่นได้ได้หลายกว่ากัน สามเถาเพิ่น ยังมาเห่ายัง
หยัดบ่หยัดคนหยัดคน
บ่นะยันงู งูได้มันเห่าขึ้นมันเห่าอยู่ต้นไม้ได้
โอ้ทำมันเฮาคือพวกนี้
ข่อยยันงู โอ้ของอีแม่ก็ได้หลายเติบ
โอ้
เนาะ
แต่ดูน้องคุณ
นี่
เป็นเงาะ
งามขนาดนี้ทุกคนเกี่ยวอุ้มถุ่ม เอ้าแล้วคนจะไปเห็นจะได้กินไปละไปแล้วบ่มีถุงคนก็ได้สองตัวคือกัน
เอาดิจะเอาไปต้มคือกันก็ได้เอา
ขวดเขียดซ้ายนี่ได้พลซองโตกับแม่
มันบ่เลิกบ่หลายสิลงไปทางไหน
เบเรื่องก็เดี๋ยวเบ
ขาเด็กหน่อยเพิ่นอาบน้ำ
เรียกว่าเข้าดิ
นี่เด้ตัวหนึ่ง
โอ้พอแล้วเอา
ไปต้มป่นใส่เท้า
ไปพ่อบ่ได้ไปก็เจ้าสิมั่วฟ้าเลย
<laughs> แน่ไม่ไม่เท่าน้อยเขียดข้าๆโดดไปเลย
โอ้ย แม่ลูกลาพ่อพ่อ คุบอันนี้มันได้
เดี๋ยวเรียกก็ข้างก็
โอ้ยเจ้าอีกอย่างนี้
เสียงเสาอีกอย่างเงี้ย
โอ้ยอาบน้ำขี้ดินแล้วโห ของม่วนอาบจริงนี่
อ่ะคุณจะมีบ่ใส่
ไปลูกพ่อไป เอาใส่ถุง ไปพ่อลูกพ่อ เอาใส่กระตาบ่ได้ ข้ามจูบ คนคนวิ่งสิจ๊ะ เฮ้ยเท่านี้เขามานั่งคักวิ่งจะเขาโค้ยอีก
ไอ้นี่ มันไปเพียงแต่เขาก้อย
เออพ่อพ่อลูกพ่อ ไปลูกไปเมื่อเมื่อไปทะเลเมื่อละ
เนาะผู้เพิ่นเขาไปเก็บเอาปลาแขงอีกตัวสิไปลาบใส่ มาเก็บเอาปลาแขงอยู่เที่ยงป่าอันแหละสวนเพิ่น ไปย่างเมื่อแล้วทุกคนบัดนี้มาลูกชายเพิ่นก็ได้ ย่างเมื่อเฮ็ดกิน แต่ว่าตอน ลาบเท่าตอนเอ่อเฮ็ดกินซ้อมอาจสิบ่ได้ขายนะทุกคน อาจจะว่าซ้อมบ่ได้เป็นคนเฮ็ดนะป้าเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนไผเฮือนมัน เนาะสำหรับคลิปนี้อาจสิบ่ยาวแล้วก็บ่มีหยังหลายซ้อมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละ มีแต่ขอบอกขอบใจหลายๆนะที่เข้ามาติดตามและรับชม จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจซ้อมในคลิปต่อไปเด้อทุกคนอยู่บ้านก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะ อาจสิมื้อลงมื้อบ่ได้ลงแหละทุกคน